สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้จะพาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับตัวสติ๊กเกอร์ซ่อมเป้านะฮะตัวนี้เป็นรูปแบบเดิมที่เราใช้กันฮะตัวนี้ก็จะเป็นตาขนาด2เซนกว่าๆนะฮะเพื่อนๆก็จะใหญ่นิดนึงนะฮะตัวนี้ก็เช่นกันฮะแค่คนละเนื้อกระดาษนะฮะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะฮะตัวนี้เราได้ ปรับปรุงพัฒนานะครับให้มีจำนวนของ สติ๊กเกอร์มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะคือไอ้พวกนี้มันจะประมาณ77ดวงนะฮะประมาณ77ดวงนะครับส่วนอันนี้อยู่ที่140ดวงนะฮะเพื่อนๆ140ดวงนะฮะสำหรับ ซ่อม เป้าพวกนี้นะครับสำหรับใช้ซ่อมเป้าพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะฮะซ่อมให้เพื่อนๆดูตัวใหม่นะครับ ว่า สำหรับรูกระสุนขนาด9 มม.นะฮะ มันจะปิดโอเคไหมนะฮะตัวนี้จะขนาด 1.8 คูณ 1.8 เซนนะฮะ ก็สำหรับรูกระสุนขนาด9 มม.ก็ซ่อมได้สบายนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองซ่อมรูขนาด .45 บ้างฮะอันนี้เป็น รูกระสุนขนาด .45 นะครับก็ ปิดได้สบายเช่นกันนะฮะเนื้อกาวอะไรก็ค่อนข้างดีเลยนะฮะ นี่นะฮะ .45 นะครับ .45 อีก ครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเป้า IPSC นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนาด9กับ .40 นะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่า45เราก็ซ่อมได้สบายนะฮะนี้เราก็ซ่อมรูขนาด9 มม.นะฮะก็โอเคเลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ ราคาแผ่นละ8 บาท นะครับ8 บาท100 แผ่นขึ้นไปนะครับเพื่อนๆราคา8 บาทแต่ถ้าเพื่อนๆสั่ง ประมาณ50 แผ่นก็จะตกอยู่ประมาณ8ไม่ใช่ถ้าเพื่อนๆสั่ง50 แผ่นมันก็จะน้อยลงนะฮะราคามันก็จะเรทก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ10 บาทนะฮะ10 บาท อันนี้ราคาดังกล่าวนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะฮะเพื่อนๆนะครับ ค่าส่งก็แปรผันตามน้ำหนักกับระยะทางนะครับ เพื่อนๆที่เป็นคลับยิงปืนหรือสนามยิงปืน สนใจนะฮะสอบถามเข้ามาที่ผมได้เลยนะฮะ ช่องทางติดต่อก็สอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะฮะ Gun and Bullet in Thai นะครับหรือทางช่อง YouTube Channel นะครับ Gun and Bullet in Thai นะครับหรือติดต่อเบอร์ตรงที่ผมได้เลยนะครับ 95 9152 นะฮะ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเก่านะฮะ ชุดเก่าที่ เราทำออกมาจำหน่ายอยู่นะครับ แต่เป็นอันนี้จะอันใหญ่นิดนึงฮะ อันนี้จะอยู่ที่ราวๆ ตกแผ่นละ 6 บาทนะเพื่อนๆชุดนี้ 6 บาท มี 70 ดวงนะครับ มีโทษนะครับ มี 77 ดวงมี 77 แผ่นสติกเกอร์เล็กนี้นะฮะ 77 แผ่นนะครับ ตัวนี้มี 77 แผ่น ส่วนอันนี้มี 140 นะครับ ราคา 100 แผ่นขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 8 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับสติกเกอร์ซ่อมเป้านะฮะ ตัวนี้นะครับ EP นี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะ มีข่าวมาแจ้งเพื่อนๆให้ทราบประมาณนี้ก่อนนะครับ EP ถัดไปจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนจากทาง Gun and Bullet นะฮะ เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะฮะ ในปีนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาให้เพื่อนๆได้ ใช้กันนะฮะ โอเค EP นี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ